ระวัง 5 จังหวัดนี้มีการขับขี่ฝ่าไฟแดงมากที่สุดในประเทศไทย จากสถิติในรายงาน Thailand National Status Report on Road Safety 2018 พบว่า มีคดีขับขี่ฝ่าไฟแดงถึง 292,971 คดี หรือคิดเป็น 441.13 คดีต่อประชากร 100,000 คน และมีผู้เสียชีวิตในอุบัติเหตุทางถนน 1 คนในทุกๆ 27 นาที และ 5 จังหวัดที่มีรายงานจำนวนคดีขับขี่ฝ่าไฟแดงคดีต่อประชากร 100,000 คนในจังหวัดมากที่สุด เป็นอันดับต้นๆมีดังนี้ อันดับที่ 1 ชลบุรี สูงแบบก้าวกระโดดถึง 4,049.6 คดีต่อประชากร 100,000 คน ตามมาด้วยอยุธยา ภูเก็ต ที่สูงกว่าจังหวัดอื่นแบบชัดเจนเช่นกัน ส่วนอันดับที่ 4 และ 5 ก็เป็นสระบุรี และพิษณุโลก ตามลำดับ ส่วนจังหวัดที่มีจำนวนคดีขับขี่ฝ่าไฟแดงน้อยที่สุดในประเทศไทย คือ นราธิวาส ที่มีจำนวนคดีน้อยมากเพียง 2.1 คดีต่อประชากร 100,000 คนเท่านั้น ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามสถิติที่มีน่าสนใจ และมีผลกระทบต่อชีวิตกันต่อไป